สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับดอลล่าร์มื้อนี้ในวันที่ 4 ธันวาคม พศ 2564 เนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้นะครับก็สิเอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมคือเก่านะครับสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของดอลลาร์ก้อนหมูเนาะพี่น้องครับตัวเลขที่สิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่สำนักสงฆ์นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่สำนักสงฆ์เพิ่นไห้นะครับ มันหลุยนะครับ มันสุยนะครับ เพิ่นไห้มา8118นะครับ38 83 84 48ขามนะครับขาม82ไปพี่น้องนะครับเดี๋ยวเป็นยังปูยังขามนะครับเข้าสิมา ถามปูเบิงนะครับ ว่าตัวเลขคือจังขามช็อตไปยังสั่นคือจังออกปองนะครับ ครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเลยนะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่กับปูนี่แหละนะครับ
พอพูดเรื่อง มาหาก็ให้คือเก่าล่ะโชคลาภก็จักมันสิโชคสิหมานบ่เท่านั้นล่ะให้พิจารณาเอานั่นล่ะญาติโยมก็เลย
ค่ะ
คันสิคิดว่าโอ้ยตาปู่ก็เป็น ความฝันสิเนาะ
ครับ
หาลางเที่ยนี่ฝันแม่นก็แม่นเด้ คันฝันบ่แม่นก็เป็นไปทั่วทิศทั่วแดนนั่นล่ะ มันก็ลุยแต่ละซ้ำนั่นล่ะลุยแต่ละนิดหน่อย
ครับ
ค่ะงวดลงหนึ่งปูได้บ่ค่ะ
งวดนี้บ่ได้ต้องงวดก่อนได้อยู่
ค่ะ
งวดก่อนนี่ ลงงวด61เห็นไหม
จ้ะ
แต่ว่าลงทุนหลายแต่กำไรอยู่ดอก20,000กว่านี่ล่ะ
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวค่ะ
ลงทุนหลาย
ครับ
แต่งวดนี้เตรียมคาบขึ้นไปเบิดหรอ
<laughs> เป็นตาเสียดายที่
งวดนี้เอาไหมค่ะปู
บ่แม่นมันสิได้เหรอแม่ความหมายแม่
ตอน ครับ
ผู้บ่ลงให้เฮาก็จังสิให้ลงจังไดแม่
ครับ
อันน่าสิถามกันที่ว่าก็บ่ได้เบิ่งบิลเลขเนาะก็บ่ได้เบิ่งบิลนำเขาเจ้าเขาเจ้าลงก็วานขึ้นวานเขาเจ้าลงให้เบิดแล้ว
ครับ
นะเลขมี4คู่นึงเนาะ เลขมี38 48 58ก็49โอ้39ที่แรกว่าสิลง49เขาเจ้าก็เล่ามันอันก็เลย39
ครับ ครับ
ตอนเขาเจ้าบ่ขายนะ49
ครับ แม่นครับผม
ว่าเลขดังเข้ามา ก็เลยลงซ้ำบัดนี้แสดงว่า เมื่อนั้นก็เปลี่ยนบิลใหม่ซะเนาะเอาวะเปลี่ยนบิลใหม่เปลี่ยนบิลใหม่เราบ่เขียน58ลงให้เฮาเด้อบัดนี้
อ๋อ ครับ
อันนี้เมื่อนั้นก็ไม่ออกก็ทั้งไม่ออกก็มาซื้อนำเขาเจ้าหลายมันก็ทั้งเป็นวุ่นๆกันเนี่ยก็บ่ได้เบิ่งบิลแล้วก็ใส่ถุงเลยตัว
ค่ะ
บัดเรียกมาแล้วเปิดเบิ่งแล้วห้วยก็บ่มีฮอด58มันเป็นจังไดเนาะบัด58บัดนี้เนาะว่า
58เสียติค่ะ
58เฮียลงไปจาก30ตัวพุ่นเนาะ
อืม
ป๊าด
ปูซื้อขึ้นซื้อลงบ่ค่ะ
แม่น
ซื้อขึ้นแต่บ่ได้ซื้อลง
ซื้อแต่ขึ้นบ่ได้ซื้อลง
28บ่ได้ซื้อเพราะว่าถามปู่อยู่มื้อนั้นที่โ
โอ้เออแม่นอยู่
เออ
ทรมาหาคุณยายคุณยายกำลังอยู่กับปู่พอดี
มันถามปู
แม่น
เลย ก็เลยถาม
ว่าอยู่ว่ามันสิบ่ออกซองกลางบ่มันออกอีหลีเนี่ยมันออกแต่แรกปัดโลด
ครับ
ซื้อ81 83
ครับแม่นครับผมมี81 83 84 ครับ
84 เออ บัดตรงซองกลางจงไว้นี่แหละผู้บัญชีมอไซค์ไปบันทึกอยู่เพิ่นซื้อ
ครับ
เพิ่นว่าอยู่อาจารย์เฮาบ่ซื้อไว้บ่82ว่าซั่นเด้อว่า
ครับ
มันสิบ่รอดขี้ตะแลว่าซั่นเด้ก็ว่าสิซื้อไว้อยู่นี่มันก็ลืมคือพอมันก็ลืมจังซั่นล่ะ
<chuckles> ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าหลอดฟองขาด
นี่รอดปองขาดปัดโลด
ครับ
มันตั้งเป็นดอก
คันแม่นปู่บอกว่าอุ๊ยลงไว้จักแต้มผมก็จะได้เขียน28 82ลงไปนำมื้อนั้นนะครับก็เขียนแต่ตามที่ปู่บอกว่า38 48 83 84
ความหมายมันก็ ความหมายก็บ่จักบอกหลายตัวแล้วมันก็บอกหลายตัวมันก็เป็นเงินหลายบาทเนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะเคย จะบอกตัวเดียวก็คิดว่ามันสิ
เอาแขนๆแล้วติปู
ก็ว่าลงทุนก็สิบ่หลาย ถ้ามันเข้าก็คือให้มันเข้าเลยนะ
ครับ
บ่เข้าก็คือจั่งซั้นเราบอกไปหลายตัวหลายบ่เข้าแฮ่งสิเสียบ่หลายอีกเดะบัด
ครับ ให้เพิ่นไปเลือกเอานะครับผม บางเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นก็อยากเบิ่งทุกๆตัวนะครับ แต่เพิ่นไปเลือกเอา
มาดูข้างไห้ดูดิ
ค่ะ
<chuckles>
แม่นอยู่ค่ะ
ฝันซุมื้อเนาะ
ครับ
บ่คือจังบ่คือเลขคำนวณเพิ่นนี่เลขคำนวณเพิ่นตัวใดตัวนี้เลขฝันรับนำใดฝันนำนั้นดิ
<chuckles>
มื้อนี้งวดนี้ฝันว่ามีแต่ศูนย์แม่นสิบ่ศูนย์บ่งวดนี้
ศูนย์หยังล่ะเจ้าค่ะ ศูนย์จังใดฝันว่าศูนย์อิหยังให้ผู้ใดค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าไปนั่น ฝันว่าศูนย์เขาว่าเขาไปเฮ็ดรถยางรั่วมาเมื่อคืนนี่แหม ไปขี่ไปจั่งใดจั่งว่า คือจั่งไปปะยางรถนี่เว้ย เมื่อที่แรกก็ฝัน ว่าคือจั่งสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เราไปฝันว่าเขาเราแพงบังเลี้ยงควายว่าซั่นว่า ปลาตัวบักแหลมคือจั่งเก่งแท้ดอกว่า สูคือจั่งสิขี่แพงเลี้ยงแต่สูแท้ซั่นดอกว่า ก็เลยว่ามันสิบ่มีศูนย์ซะบ่งวดนี้ดอกว่า
แล้วปู่แปลล่ะไปครับผม
ว่าแปลแล้วนี่แปลให้พ่อใหญ่เพชรแล้วนี่
บ่ครับ
เออ ถ้าแปลสามตัวก็แปลเอาไว้นั่นล่ะ
ครับ
ถ้าคิดว่า งวดนี้วิ่งศูนย์แล้วงวดนี้วิ่งศูนย์บนล่าง
<chuckles>
ค่ะ อะ
ตัวเดียวก็ตัวเดียวล่ะเขียนโลด
เขียนเลยก็ได้ ให้แม่หมูเขียนก็ได้
เขียนตัวเอานำไปนำพ่อเพชรแล้วมันยังบ่ได้ตัวกัน
ค่ะ
350 3ตัวถ้า3ตัวนี่บ่ค่อยปานใดดอก ก็50 35 30นี่ละ ตัวมากก็คือจังละสองตัวทั้งละ
50นี่บ่ค่ะ
เออ50กับ35ละ ความคิดนี่
ครับ
ตามมันก็จะเป็นจังได๋ล่ะ ในความฝันของแม่หมูเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้จักสิว่าจั่งใดล่ะถ้าใจก็อยากให้ส่งมานี่แต่ว่าฮอดบ่อยากบอกปานใดดอกว่าบอกกูไรบอกบ่ถือไรอยากอายไม่ออกดอก อาจจะว่าเนี่ย
แนวทางเนาะค่ะปู่
อาจจะว่าเนี่ยคู่ตัวแท้หรือว่าเนี่ย
บ่ว่าดอกค่ะ
หันบ่ว่าก็บ่เป็นหยังคัน สันว่ามันก็ ด้านนี่ล่ะด้านร่วมติดเตียนได้นี่ล่ะมันบ่เป็นท่าอาจจะว่า ปู่ก็จังบอก บ่ถูกแท้จะว่า
ค่ะ
สิบ่เอามีจิโตเด้อไปถวายบ่รุ่นจะว่า
<laughs>
เดี๋ยวเงินเอาทองมันก็เบิดแล้วเด้ซื้อเลขเบิดแล้วจะว่าแล้วมันยังแต่มีจิโตขี้เดียมอยู่นี่ล่ะจะว่าแล้ว <laughs>
<laughs>
จะเอามีดไปหยังล่ะจะว่าจะไปถวายยาคู่วัดป่านะจะว่าแล้ว
โอ้ยบ่ว่าดอกค่ะ
อันนี้ก็คือเอาไปเป็นแนวทางครับผมเพราะว่า
แนวทางเนาะปู่
เออ สัญญาณโยมคิดบ่คิดหยังหลายมันก็บ่เป็นหยังกันคิดว่าเออเพียงแต่เพิ่นบอกมาก็เป็นแนวทางซื่อๆก็เฮาก็สันเฮาสนใจสันเฮาคือว่าเฮามักเฮาก็จังลงทุน
ครับ
คันเฮาบ่มักเฮาก็ปานนั้นไปก็ใครอยู่สันผู้บ่ยึดมั่นถือมั่นแต่ผู้เขาเจ้ายึดมั่นแน่ก็ดีคิดว่าโอ้แต่มันต้องแม่นมันแม่นดึกออกมาแก่ๆบ่แม่นเดะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าโอ้แต่สาปู่เพิ่นก็ฝันคือกันกับเฮาแล้วว่าซั่นก็ใครอยู่เดะ
ครับ
คันถูกใจเฮาเออก็ฝันคล้ายๆกันอยู่เดะล่ะกับของปู่ว่าซั่นก็จังซื้อก็ใครอยู่เดะ
ครับแม่นครับผม
คันผู้ เขาเจ้าบ่นั่นมันก็บ่เป็นหยังกัน แต่ผู้คิดว่าว้าสิว่าสิบอกก็เรียกก็บ่ถือสิได้กินข้าวบ่ล่ะพระสิว่าตายบ่ล่ะ เดี๋ยวแต่มีขี้ริมดวงเดียวแล้วว่าสิไปถวายยาคูอยู่สิว่าอีนี่ตายแล้วเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ
แล่นลี้ทั้งใดเรามันสิลี้วิต
สรุปเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะครับที่เพิ่นให้มาในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะครับผมเพิ่นแปลจากความฝันที่เพิ่นได้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องนะครับก็แปลได้350 50 35แล้วก็30นะครับพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปแล้วแปลนอกเหนือจากนี้นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อที่เราจะได้เอาไปเป็นแนวทางนำกันนะครับว่าตัวเลขที่เรานำมานะครับให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมแคปหน้าจอไปเลยนะครับอันนี้คือตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับจะต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆ คู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องด้วยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ